สวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับ เรามาเจอกันในวันที่3นะวันจันทร์ที่3เมษายน2566นะ1 2 3อ้าว2วันแล้วนะครับผม มาดูว่า กูรูแต่ละท่านจะให้ตัวไหนบ้างเอาเรามาทำเลขไฟ เกิดกันนะจากเลขผ่านไปแล้วนะครับผม เอาไม่เสียเวลาครับตามรับชมเลยนะ อันนี้ก็ตกมาจากข้ามไม่รู้มาจากไหนนะ วนไปวนมาอยู่นี่แหละมาถึงก็มาตกนะรับชมเลยนะ เลขที่มีว่า เลขคู่นะ หลังจากเลขคู่เกิดแล้วนะ เลขคู่ดับนี่เป็นคู่ดับนะ7890ดับ0 1 2 3ดับ3 4 5 6ดับ6 7 8 9ดับ9 0 1 2ดับ2 3 4 5ดับมาดูเลขฝ่ายเกิดกันนะ จะเป็นยังไงเลขฝ่ายเกิด เลขฝ่ายเกิดนะมันจับคู่กันมันจะเกิดนะฮะ งวดไหนครับผม16 เมษายน66นะ เอากว้างๆไว้ก่อนนะครับผม งวดที่ออกตัวไหน เลขฝ่ายเกิดนะ งวดที่ผ่านไปแล้วนะครับผม ไม่เอานะเอางวดนี้เลยนะ087907 99เราจะจับตัวเลขใส่กันนะ โดย เอาหลักเกณฑ์นี้มาตั้งนะ เป็นเลขฝ่ายเกิดทำให้ดูนะครับผม จะต้องเขียนสองสีนะเพื่อที่ว่า เราจะได้จับคู่กันได้นะ เอาสีน้ำเงินทางนี้ก็แล้วกันนะ78เอาสีเดียวก็ได้7890 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 เราจะสมมุติให้ทางนี้เป็นหลัก10นะฮะ เลขฝ่ายเกิดทางนี้เป็นหลัก10นะ10เขียนไว้เลย10สอ ทางนี้เป็นหลักหน่วยนอนะ โดยวิธีการก็คือเริ่ม เข้า10หน่วยนะตั้งแต่หลัก1 2นี่เป็นต้นไปนะ ตรงนี้ก็ให้มันสแลดเดินมาหาทางนี้นะฮะ1 2นะ5 6มา3 4นะฮะ แล้วก็มา1 2แล้วก็90ไปที่78กับ56ถ้า3 4ไปที่1 2อย่างเดียวนะฮะ เราจะมาจับกันนะครับผม จับเป็นชุดๆเลยว่าจะมาได้ตัวไหน เรามาจับ1 2ก่อนนะครับผม1 2มา90กับ1 2มา78นะก็จะได้ที่12ไป90นะ19 10 29 20 12ไป78เอา12ไป90แล้วก็56ไป34นะนี่เขียนให้มันตรงกันพอดี53 54 63 64 63 64แล้วก็ เอา90ไป78นะ97 98 07 08เอา34ไป12นะครับผม31 32 41 42 4 4 16 16ชุดนะฮะทีนี้เรา เอา12ลงนะ12มาหา78 17 18 27 28 51 52 61 62 90นะมาหา56 95 6 05 06เสร็จแล้วเราก็มาตัดดูนะ ว่าจะได้กี่ตัว อันนี้เป็นเลขฝ่ายเกิดนะ10เป็น10หน่วยเป็นหน่วยนะครับผม7 8 1 2 5 6 9 0 3 4หลัก10นะฮะ หลักหน่วย9 0 3 4 1 2 5 6หลักหน่วยนะฮะ ไอตัวสแลชเนี่ยทำหน้าที่บังคับ เรามาดูเลขฝ่ายดับจะเอาชุดนี้ดับนะฮะ จะเอาชุดนี้ดับจะดับอยู่ไหมมาลองดูนะฮะ หลักหนึ่งนะ0 1 2 3 0 1 2 3ดับเอาอยู่ไหมนะเดี๋ยวจะขีดทีละหลัก0 1 2 3 1 0 9 0ดับนะ ขีดออกเลยนะครับผม ดับ หลัก5นะ3 4 5 6ดับ หมดดับหมดเลยนะ97 98 07 08แล้วดับหมดเลยนะ31 32 41 42 31 32 31 32ไอช่องนี้ดับหมดเลยนะ31 32อ้าว41 42ไม่ดับ
มันสิตายยังไง แต่ความโทรศัพท์ก็บ่คือ
29 19เอาดับหมดเลยช่องนี้ดับหมดเลยนะ
คอยจังไงเนี่ยเซ็นนะ
ช่องนี้ดับไหม17 18 27 28 17 18 27 28ไม่ดับนะ
ได้มาจากไหนเนี่ยล่ะที่หลายตัวเนี่ย
51 52 61 62ดับไหม ตัวที่6มาดับ52นะ
อันนี้เราว่า
95 96 05 06ดับเอาอยู่ไหมนะ
แต่อันของเครื่องก็เป็น
95
เอามา
ดับเฉพาะ96นะครับผม06ก็ไม่ดับ96ดับนะ
บัดนี้เรา
05ดับไหม05ไม่ดับนะ95ก็ไม่ดับ05ก็ไม่ดับ06ก็ไม่ดับ51ไม่ดับ52 52ติดดับเหมือนกันนะหลักที่6นี่ไม่กล้าดับนะเอาจะคงไว้นะ61 62ไม่ดับนะฮะ61 62 17ไม่ดับ18ไม่ดับ27ไม่ดับ2 27ไม่ดับ28ไม่ดับ
หามน่ะ หามแล้วก็ข้าวเดียว แล้วพ่อซบแล้วท่าน
เรามาดูว่า
พ่อซบแล้วครับ
เหลือตัวเลขที่ไม่ดับกี่ตัวนะ
ข้องมองมันนั่นรถได้บัง ครับนั่นละแต่ว่ามันค่าไม่ตอน
ช่องใหญ่ๆนี่เหลือ4142นะช่องเล็กๆนี่เหลือ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 12 13ตัว
แจ้งหน้าแจ้งตาว่า
13ตัวนะ
ออกแนวตาไว้วางเขานำไปเลย เพราะที่ว่ามันหลอกมันเป็นที่ มันเต้นรถเดียวก็เห็น นะ อ๋อก็นั่งฟังอยู่น้ำกันนั่นล่ะ ยวนหน้าโรงพักเป้งเป้งเป้ง ที่ว่าเต้นเนี่ยตีก็คักก่อน
เลขมี1กับ2นะติดหมดเลยนะครับผม17 18 27 28 51 52 61 62 41 42เลขมาแรงที่1กับ2นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เหลือ10ตัวนะผมจะครอบไว้ กี่ตัวครับผม8 9 10 10ตัวพอดีนะ ยกมาเขียนตรงนี้ก็แล้วกันนะ4 1 4 2
เป็นมาล่างมันขึ้นกว่า
5 1 5 2 6 1 6 2
พอที่ว่ามันหลอกมึงกูยันยากแล้วมาผู้เดียว
1 7 1 8
พระขาด
2 7 2 8
พระหลายๆน่ะ วันนี้ย้ำห้อง
เด่น6ตัวนะครับผม
ทั้งไงเสียคือห้องยกไม่เสียแล้ว ยกไม่เสียว่าห้องยก
ตัวรองอีก6ตัวนะตัวรองอีก4ตัวนะ
เจ้าไปวัดแล้วหาม
ยังตัดไม่ลงนะเดี๋ยวเราจะหาวิธีตัดให้มันลง นะครับผมสรุปได้ 4 1 4 2 5 1 5 2 6 1 6 2 1 7 1 8 2 7 2 8นะครับในชุดที่มีชื่อว่าเลขฝ่ายดับเลขฝ่ายเกิดนะฮะ เลขฝ่ายเกิด หลักสิบเป็นสิบหลักหน่วยเป็นหน่วยนะ เข้าคู่กันทั้งหมด16กับ12ชุด
เนี่ยผมก็ถามปลาพวก
38ชุดใช่ไหม74 47 28 28ชุดนะ ตัดแล้วเหลืออยู่10ชุดนะครับผม41 42 51 52 61 62 17 18 27 28ดับไม่ลงนะฮะ เดี๋ยวเราจะหาวิธีจับกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ลืมบอกตัววิ่งไปวิ่งที่ตัวไหนนะ ในชุดนี้ ตัววิ่งเราวิ่งที่7 8 9 0 1 2เราวิ่ง1กับ2นะฮะ1กับ2ตัววิ่งเอา2ตัวนะครับผม เหมือนงวดที่แล้วเอา2ตัวงวดที่แล้ว7กับ8งวดที่นี้1กับ2นะฮะ แคปหน้าจอไว้นะครับผม41 42 51 52 61 62 17 18 27 28ตัวไหนจะแรง นะโค้งสุดท้ายเราจะนำเลข ทั้ง10ตัวนี่มาทำอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับผม อำลาพาจากกันเท่านี้แหละฮะ ในคลิปเลขฝ่ายเกิด ตัดด้วยเลขฝ่ายดับนั่นมีดับแล้วก็ต้องมีเกิด มีเกิดแล้วก็ต้องมีดับไปแล้วไปแล้วไปแล้วอำลาพาจากแล้ว